มาคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวไปลงจูฮาบัตกันครับผมเดี๋ยวไปโซโล่จูฮาบัตกันด้วยซองจินูโมนาดนะฮะก็เป็นโมนาดตัวเดียวในทีมเรานะอ่าก็จะมีเซเบอร์นะครับเซเบอร์นี่เป็น Dead Eye นะครับผมแล้วก็มีอ่าแฮกเกอร์นะฮะอันนี้เป็น buff อ่าเพิ่มระยะ นี่เป็นตัว slow ครับก็เพิ่มระยะเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวเงินสองตัวเป็น buff เงินเนาะ ป่ะเซตทีมก็ประมาณนี้เลยนะฮะก็อาจจะพูดอะไรเบอร์เบอร์งงๆไปบ้างนะพอดีเพิ่งตื่นเลยครับผมตื่นมาปุ๊บโอ้โห ริฟท์เกิดนะฮะก็อ่ะโอเค เพิ่งตื่นมาก็จัดเลยใส่เลย อ่ะเดี๋ยวเรากดเริ่มเลยนะครับผม ใน wave แรกก็เดี๋ยววางเงินก่อน โอเคใน wave หนึ่งนะครับ wave หนึ่งจนถึง wave สามนะครับฟาร์มเงินอย่างเดียวนะครับผมจะเริ่มวางตัว damage ใน wave ที่สี่นะครับผมเอ๋ก็ฟาร์มเงินไปครับชิวๆครับ เรื่องเงินก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ อยากอัพอะไรอัพเลยครับมีตังเหลืออัพอัพเลยอันไหนเขียวอัพเลยครับอันไหนเขียวอัพไปเลยแล้วก็เดี๋ยว wave สี่ wave สี่ปุ๊บก็วางตัว damage วาง wave สี่นะตรงนี้คืออัพก่อนนะครับ แล้วตอนวางก็คือวางแบบไวๆนิดนึงนะตอนวางตัว damage อะ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมจะบอกอ่ะอัพไปครับโอเคซองจินอูนะครับให้ระยะด้านบนเนี่ยถึงเส้นตรงนี้นะครับเส้นนี้นะนี่แบบนี้ ปั๊บ อ่าแล้วพอมันมันก็จะถึงตรงนี้พอดีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกแป๊บนึงวางนี่ก่อน อ่าโอเคพอเราวางไปปุ๊บเนี่ยมันจะมี buff ระยะ passive ของมันเนี่ยก็ทำให้ระยะมันถึงตรงนี้พอดีนะครับประมาณนั้นโอเคฟาร์มเงินต่อครับ อ่ะเอาเงินต่อครับเอาเงินต่อก่อนที่ wave มันจะขึ้น เอาเงินต่อก่อน wave ขึ้นครับ โอเค นี่แล้วก็ถ้าเราใส่พาโดรุมาเนี่ยบางทีมันโยนบงโยน buff มาก็ทำให้เราอัพซองจินอูถูกขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีใส่ก็ใส่มานะครับผม มันดีนะมันดี นี่เดี๋ยววาง slow เพิ่มซะหน่อยฮะ อ่า โอเคอัพตัวเงินต่อเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ Speed Wagon ตันหมดแล้วนะครับตอนนี้ ระหว่างนี้คุณผู้ชมจะอัญเชิญมงอัญเชิญหมีอะไรมาช่วยด้วยก็ได้นะครับเนี่ยอัญเชิญร่างงงร่างเงาฐานเงาตัวไหนก็อัญเชิญมาเลยนะ ดีครับดี โอเคอัพให้ตันครับตัวเงินตันหมดแล้วครับทีนี้ลงซองจินอูให้หมดเลยครับ อัพซองจินอูให้หมดเลย จากนั้นครับผม มา เดี๋ยวผมวางอันนี้เซเบอร์ช่วยนิดนึงนะฮะตรงนี้วางเข้าไปครับ สามตัวเลยครับผมแล้วก็ ระวาง slow วางไป slow ก็วางไปเลยครับ อืม ตามทางเนี่ยวางไปให้หมดฮะ อ่ะเรียบร้อย อ่ะอัพซองจินอูไปให้สุดครับ ซองจินอูนี่ต้องรีบตันนะครับผมต้องรีบตันนะโอเคพอ wave เก้านะครับก่อนอ่ะตอนขึ้น wave สิบละเราปิดไอ้นี่นะครับปิด skill ตื่นนะครับ ปิดไปเลยครับแล้วก็นั่งอัพซองจินอูไป สบายๆชิวๆไปครับ โอเคแล้วก็ซองจินอูนี่ปรับเป็นตีบอสไว้นะครับผมเพื่อเวลาบอสมันเดินเข้ามาในระยะเนี่ยเราจะได้มองเห็นนะครับ โอเคตอนนี้ซองจินอูตันละ พอซองจินอูมันตันเนี่ยก็ปล่อยไปเลยครับ อ่าเวลาเวลาซองจินอูตันแล้วนะครับพยายามอัญเชิญเบลุมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม อัญเชิญมาเรื่อยๆเพื่อเก็บ stack damage นะครับ อ่ะโอเคไปแล้วก็เดี๋ยวอัญเชิญไอ้ทหารเงาตัวนี้มาด้วยนะคุณผู้ชม เนี่ยทหารเงาตัวเนี้ยอัญเชิญไว้ด้วยนะครับไอ้สตีลเนี่ย เนี่ยอัญเชิญอยู่สองอย่างสตีลแล้วก็เบลุเบลุนี่อัญเชิญเรื่อยๆนะแตกเกิดเชิญใหม่แตกเชิญใหม่นะครับอัญเชิญเรื่อยๆ พยายามดูบนจอ อ่ะ มาตัวต่อมาครับวางน้องลูซี่ฮะลูซี่ลูซี่ก็วางให้มันครอบนะครับด้านบนอะไรอย่างเงี้ยก็วางให้มันครอบไปเลยนะครับอ่า ให้มันวางถึงด้านหน้านิดนึงอ่ะผมจะวางประมาณตรงนี้อ่ะวางเลย เนี่ยระยะผมก็ประมาณอย่างนี้นะครับผมนี่ผมมี buff ระยะด้วยนะครับด้านหน้า ด้านหลังเดี๋ยวถ้าเลยตรงนี้ไปเดี๋ยวผมวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งทีหลังก็ได้นะฮะเนี่ยอ่ะวางเพิ่มไปนี่ โอเคต่อมาครับเซเบอร์เซเบอร์นี่ก็ up ไปเลยครับ up ให้สุดให้ตันนะ เซเบอร์ค่อยๆ up ไปทีละตัวครับ เย้สวยงาม อ่าสวยงามครับ เซเบอร์ค่อยๆ up ไปทีละตัวนะคุณผู้ชมไม่ต้องรีบนะฮะ อ่าโอเคตอนนี้เซเบอร์ผมตันไปสองตัวแล้วนะครับผม บายครับไปเราก็นั่งอัญเชิญเบลูไป ชิวๆครับผมบอกเลยว่าชิวๆนะตอนนี้ อัญเชิญเบลูไปฮะ อ่าถ้าคุณผู้ชมอยากเร่ง damage หน่อยก็อัญเชิญลูกกระจอกออกมาด้วย ใช้ mana สักหลอดหนึ่งพอนะครับ แล้วก็พอประมาณก่อน wave ยี่สิบเนี่ยปิดนะฮะเออเราต้องการ mana ใน wave ยี่สิบนะเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวมันฟื้น mana คืนไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามดูไว้ด้วยอ่ะผมปิดเลยแล้วกัน ปิดเลยเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องอัญเชิญเบลูออกมาอีก อืม เราเราต้องการเบลูด้วยนะฮะอ่าโอเค มาอัพเซเบอร์ต่อครับ ได้อีกตัวหนึ่งพอดีโอเคหมดแล้ว อืมไปเดี๋ยวผมวางไอ้ตัวตัว slow ดีๆหน่อยเอ่อ มองมองหาจุดก่อน ผมอาจจะอัพไปอัพไปให้ตันตัวหนึ่งฮะ นี่มันจะได้ slow แบบไกลๆเลย อ่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมไอตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นละ อาจจะ เอาไว้นี่ฮะ slow ข้างหน้า อ่าแบบนี้แบบนี้ โอเคแล้วก็เชิญเบลูมาเรื่อยๆครับ แล้วก็อ่ะ ตันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราดูนะครับถ้าซองจินอูหันไปตีบอสเมื่อไหร่ก็คือนั่นแหละ เราจะเริ่มกด skill นะครับโอเคบอสอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะผมจะไม่ slow นะ เย่ซองจินอูยังตีมอนชิวๆอยู่ครับชิวๆอยู่ ถ้ามอนมันเริ่มไปข้างหลังมากเกินไปเนี่ยคุณผู้ชมสามารถอ่ากด skill ก่อนเลยนะฮะ อ่าเรากด skill ที่เบาที่สุดก่อนก็ได้นะครับซองจินอูฮะ skill นี้เบาสุดแล้วอ่าผมกดเลยแล้วกัน กดไป ยังไงเดี๋ยวมันมันได้ mana คืนอยู่แล้วเพราะว่ามอนมันเยอะ อ่าแล้วเดี๋ยวตอนบอสเข้ามาเนี่ยตอนบอสเข้ามาเราจะกดสอง skill นะครับก็คือ skill อีกริดนะฮะแล้วก็ skill อ่า อ่า skill อะไรนะอีกิทกับดูโอนะครับ งั้นเชิญเบลูไปเรื่อยๆแตก damage ไว้ มองหาบอสก่อน บอสน่าจะใกล้มาแล้วอ่ะบอสมาแล้วบอสมาแล้ว โอเคครับมา เอา skill ดูโอไปก่อนเลยครับ skill นี้แรงสุดนะครับ โอเคเรียบร้อย ดูโอ อือหือ โบงเหลือไว้ skill หนึ่งฮะเพื่อดูดูสถานการณ์ก่อนนะครับ แต่ผมรอผมรอให้มอนเนี่ยมันเข้ามาทุกตัวก่อนนะ เออไม่ใช่อะไรหรอก แต่มันมันเข้ามาหมดปั๊บเนี่ยผมจะได้กดทีเดียวนะครับก็คือ skill อ่า skill สุดท้ายฮะที่เรามีอีกริดนะฮะ โอ้ โป้ง เหลือ skill เดียวเออ แล้วก็เอ้ยผมลืมโอ้โหลืมได้ไงวะเนี่ย เซเบอร์เนี่ยต้องเปิด skill ไว้ด้วยโอ้โหทันไหมอ่ะ ขอให้ทันเถอะ ถ้าไม่ทันก็จบเลยนะ แตกนะฮะไม่ไหวนะฮะ ทันไหมทันไหมทันไหม เออโอ้โห มันไปชนในตัวนู้นตุยมันไปชนในตัวนู้นไอตัวนู้นตุยนะฮะจริงๆอ่ะถ้าผมเปิดเซเบอร์ทันตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ ผมบอกเลยบอสแม่งไม่ได้ยืนอยู่อย่างนี้หรอก เออผมเปิดช้าไปหน่อย เออนั่นแหละผมลืมนะฮะคือตอนที่บอสมันเข้ามาในในระยะแล้วอ่ะก็เปิด skill เซเบอร์ได้เลยนะครับ หรือจะเปิดตอนตอนที่มันเริ่มตีบอสก็ได้หลังจากที่เรากด skill อ่ะแล้วเคลียร์มอนไปแล้วใช่ป่ะ เออนั่นแหละ แล้วมันมันเริ่มตีบอสอ่ะนั่นแหละเราเริ่มกด skill ตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้ ผมลืมฮะหรือจะเปิด auto ไว้เลยก็ได้นะครับผมเออจริงๆเปิด auto ไว้ก็ดีไม่แย่ไม่แย่ อ่ะเรียบร้อยครับ ว้า โซโล่ด้วยซองยินูตัวเดียวโซโล่ด้วยซองยินูโมนาดตัวเดียวนะฮะโมนาดตัวเดียวในทีม มันก็จะเหนื่อยๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดเรามีแบบเรามีโมนาดอีกสักตัวหนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่ามันจะ easy bro เลยนะเออ ไปก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะพอดีผมเพิ่งตื่นตื่นมาประตูเปิดก็เลยมาอัดคลิปเลยนะครับอาจจะมีเบอร์เบอร์งงๆบ้างก็ กราบขออภัยนะครับผมแล้วถ้าคุณอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย